สวัสดีครับดูที่กับเพจปากช่องที่สวยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ในบรรยากาศฝนตกนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาด 23 ไร่แต่สามารถแบ่งซื้อได้นะครับ แปลงละ 5 ไร่นะครับ วิวสวยนะครับตำบลโป่งตาลองติดถนนลาดยางนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อย บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นที่ดินที่สามารถมองเห็นวิวเขาใหญ่ได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศเขาใหญ่วันที่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตก สวยงามมากครับ เขียวชอุ่มครับ ใครกำลังมองหาที่ดินสักแปลงนะครับ เพื่อทำบ้านหรือว่าอยากได้บรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ รายละเอียดเราจะใส่เพิ่มเติมไว้ให้ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ